ป่าเด็กน้อยมาขึ้นชิงช้าสวรรค์ขึ้นอันไหน ขึ้นอันไหน อันนี้เหรอ เท่าไหร่ครับ สองคนก็ได้ เท่าไหร่นะ แปดสิบโอเค อ่า เออ <laughs> กอดดิดิมือจับดิ เออแจ๊คขึ้นชิงช้าสวรรค์ บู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  เออ เออ เออเห็นคนเยอะดิเยอะปะล่ะ เยอะดิ เออคนตลาดก็เยอะดิเนี่ยดูงานวัดดิ เออเรียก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 ลุงโน้ตดิ เออ เรียกลุงโน้ตดิ เออ <laughs> ตัวตน ต้องคอยหลบคนก็ฮะ ดูคนดิ ฮะ เออไม่ได้ยินเสียงมันดัง เออวัด วัดใหญ่บางปรากฏ อืมเรียกก็ไม่ได้ยินเลยลุงโน้ตอะ สูงมาแล้ว สูง เอาไว้กี่รอบอ่ะ เอาไว้นั่งกี่รอบ <laughs> เออหล่อว่ะ เรียกลุงโน้ตลุงโน้ต ลุงโน้ตเรียกเรียกเรียกลุงโน้ตดิ เออ เขาให้นั่งเขาให้นั่งกี่รอบมาเนี่ย ตัวตน ต้องคอยหลบคนของเธอ
กลายเป็นคนผิด ที่เธอต้องซ่อนไว้
<laughs> ทั้ง มีเราอยู่แค่อันเดียวเอง